สตอผัดกุ้ง
หอมแดงปอกเปลือก
ไม่ซอยหน่อยเหรอ
ไม่หรอก
ตำยากนะ
อ่ะ
เธอใส่กุ้งไปยัง
ยังอย่าพึ่งสิ
เอากะปิใส่อีกไหม
เดี๋ยวก่อนยังไม่แหลกเลยใจเย็นๆลูกพี่
เธอโขลกกุ้งให้มันเข้ากันแล้วเหรอ
เขาเนียนแล้วก็เดี๋ยวก็โขกอีกไงโขกกะปิเอ๊ะทำไมไม่ทำเองวะอือหือเนี่ยดูสิอุ้ยอร่อย อืมอร่อยอร่อยมากอืมอร่อยว่ะอืมอร่อยเลยขนาดนี้วะเนี่ยไม่อยากกลืนเลยอร่อย อืม พูดดิ
วันนี้ครัวคุณ
เฮ้ย อะไรมันรายการครัวคุณ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นครัวคุณต้อยเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะมาทำเมนูสตอผัดกุ้ง
เออ
ซึ่งเป็นเมนูที่ต้อยไม่ทำเพราะว่าคุณเสกเขาเป็นคนที่ทำอร่อยมาก
ถาม
วันนี้ก็เลยจะเชิญให้เขามาทำสตอผัดกุ้งให้ทานหน่อย
ได้เลยเอาไปสองตัว
เด็กๆพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหม
ไปเลยไปไปเร็วไป พร้อมไปลุยลุยลุย
ไป พร้อมนอนรอ
ลุยลุยลุย
นอนนอนนอนรอรอไปเลยเอ้ยอย่า
พอ อ้า
เอาไปอย่าไปอย่าไป
อยากคุยด้วย
อย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด อย่าพูด เงียบเงียบไว้ เออ เงียบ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 
คุยด้วยจะคุยด้วย
นอนไปเลยนอนไปเลย นอนไปเลยเออนอนไปเลยรอไปเลย
อ่ะนอนนอนรอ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 ลูกรอ
รู้แล้ว รู้แล้ว
รอรอเดี๋ยวรอพ่อทำกับข้าวให้กิน
รู้แล้วรู้แล้ว เออ เดี๋ยวพ่อผัด ผัดกุ้งให้กิน
เออ
เออ นั่นแหละ รู้แล้ว
อ้าว
ใช่
อ้าว
ใช่ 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 ใช่แล้ว
ตำก่อน
ตำอะไร
ตำพริกแกง
ก็จะมีหอมแดง กระเทียม
อืม
พริกเหลือง แล้วก็มีพริกอันนี้พริกอะไรนะ
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงแล้วก็มีกุ้ง
อืม กุ้งแห้ง
พระเอกของเราก็คือกะปิ
เปกุ้งแห้งนี่กุ้งแห้งเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอูมามิธรรมชาติ
อืม อ๋อ ให้รสมันกลมกล่อม
เขาไม่มีผงชูรสก็ทำให้มันเออ อูมามิกลมกล่อม แล้วก็จริงๆนะเอาง่ายๆนะทีหลังเราไม่ต้องทำพริกแกงหรอกเรามีพริกเซี่ยงไฮ้เอามาผัดด้วยก็ได้
ค่ะ อ๋อ
อ่าพริกเซี่ยงไฮ้ของตามใจปรารถนา
อ้าว แล้วทำไมไม่เอามา
ลืม ก็ขายขายของก่อนมีกุนเชียงให้ด้วยกุนเชียงหมูดำ
อือหือ ค่ะ ไป พร้อมกับกุนเชียง
สั่งได้ตรงนี้เอาไปผัดอย่างเงี้ย ได้เลยอ่ะมาอ่ะอันดับแรกตำก่อน กระเทียม
ไม่ต้องใส่หมด
ไม่หมดอ่ะ
ไม่ต้องหมด
ทำไมอ่ะ
กุ้งมีแค่นี้
ก็หมดก็ได้ทำไมอ่ะ
มันเยอะ
แล้วเธอเก็บไว้ทำไม
เก็บไว้ทำเมนูอื่น ใส่ไปประมาณนี้ได้ค่ะ นี่ หนึ่งถ้วย
เก็บไว้ห้ากีบเนี่ยนะ
<laughs> เอาของมาตั้งตรงนี้ไหม
อะไรวะ
<laughs>
หอมแดงปอกเปลือก
ค่ะ ไม่ซอยหน่อยเหรอ
ไม่ลองอ่ะ
ตำยากนะ
เอา ทำไมไม่ทำเองวะ
<laughs> โอเค โอเค โอเคขอโทษ
ไม่ทำเองทำเองทำเอง
อ่า ต่อไป
ไม่ทำเองเลย
<laughs>
นี่น้ำหนักน้ำหนักดีเลยครก ไซส์นี้ ถามว่าทำไมเราไม่ปั่นจริงๆการการทำพริกแกงอะจริงๆมัน original จริงๆมันต้องตำตำเพื่ออะไรน้ำมันมันมันออกมาน้ำมันมันออกเยอะโดยเฉพาะพวกผิวมะกรูดเนี่ยเวลาทำพริกแกงเนี่ยมันต้องตำไปปั่นเนี่ยมันน้ำมันมันไม่ออก
ค่ะ
น้ำมันจากผิวอะ อาหารไทยเนี่ยมันต้องตำ
เล่นแล้วอันนี้เล่นแล้วอันนี้เล่นแล้วไม่ใช่
เอามาใส่เข้าไป มีอะไรก็ใส่ใส่แม่งเข้าไปเอาพริกเอาหั่นมาสิเนี่ย
อ้าวเราบอกไม่ต้องยุ่ง
เอา
หั่นอะไร
พริกเหลืองไง
อ้าว ก็เมื่อกี้หอมแดงเธอยังไม่หั่นเลยอันนี้ต้องหั่นด้วยเหรอ
เอาเดี๋ยวมันตำละเอียดยากไงพริกเหลืองมันใหญ่
พริกเหลืองใหญ่ ความจริงมันเป็น
หืมนี่ใช้พริกกะเหรี่ยง <laughs> แม่งเผ็ดนะเนี่ย ผัดสตอผัดพริกเหลืองนี่มันยังไงก็ต้อง ขาดไม่ได้พริกเหลืองนี่มันจะได้ความหอมมันไม่ได้เผ็ดหรอกเผ็ดมันได้จากไอ้พริกสดพวกนี้แหละพริกขี้หนูสวนคือมีอะไรก็ใส่ใส่มันไปอาหารมันไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะเราไม่ได้ทำขายนี่เราทำแดกเอง
เราทำกินเอง
อืมทำแดกเองอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้โดนมีดโดนช้อนอย่ามา
เฉียว เฉียวมือเฉียวมือก็เธอหันมีพีดมาอย่างนั้นน่ะเอาเอากุ้งแห้งไปปั่นเถอะตามไม่ไหวแล้วไอ้กุ้งแห้งเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยกุ้งแห้งเคล็ดลับเลยนะสำหรับเมนูนี้อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ผมเองก็คือเอา
อย่ามาเนี่ย
กุ้งแห้งเนี่ย ใส่ลงไปผสมในในพริกแกงด้วยนี่เราไม่ไม่ใส่ผงชูรสเลยเพราะว่าเรามีพวกนี้มันเป็นธรรมชาติของอูมามิเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มันเนื้อมันเวลามันเข้าไปใน เนื้อพริกแกงมันอร่อยมากทำไมเธอไม่ฉันตำตะไคร้ก่อนวะ ตะไคร้นี่มันกว่าจะแหลกเนี่ยมันนานมากเลยนะเนี่ย รู้ป่ะ
ก็เมนูนี้ฉันทำไม่เป็นฉันให้เธอเป็นคนทำ
เออแล้วทำไมไม่เตรียมเครื่องอะซอยให้มันเรียบร้อยสิ
แล้ว แล้วพอมาถึงปุ๊บเธอก็หยิบหอมกระเทียมไปเลยจ้ะ
เออมันตำง่ายไง สมุนไพรเยอะหน่อยอันนี้เป็นพวกตระกูลสมุนไพรนะไม่ใช่เครื่องเทศนะตะไคร้อะ ผักสดสมุนไพร ปวดแขนแล้วเนี่ยไม่ได้ตำนาน
โธ่
ปกติให้เมียตำไง <laughs> อย่าไปไปไปคิดทะลึ่งไอ้ห่า
คิดอะไรอ่ะ
<laughs> คนดูเขาคิด
เราต้อง ฮะ
เออ
เธอก็ว่าบาปเธอใส่กุ้งไปยัง
อย่างอย่าพึ่งสิโอ้ยยังไม่แหลกเลย
ใช้ใช้ให้ทำแค่นี้โอ้โหแล้วอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงหรอก
แล้วทำไมเครื่องปรุงอะไรเยอะจังเลยวะเนี่ยฮะปรุงอะไรกันเยอะกันแยะขนาดนี้ถ้าพริกแกงดีจริงๆนะไม่ไม่ต้องเยอะ
ใช่
ง่าย
แต่พวกนี้ก็ไว้ชูรส
ๆจริงๆเราตัดเกลือสักหน่อยมีเกลือไหมเนี่ย
มี
มันจะช่วยดูดความชื้นออกไปนะ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราก็ใส่กะปิแล้วนะ ดูดความชื้นก็ใส่กุ้งแห้งลงไปสิ
มันไม่เหมือนกันนะ
เหมือนอะ โอ้โหตำเป็นคุ้งเป็นแควตำได้อยู่แค่เนี้ย
โอ้โห ทำไปทำไป รายการครัวยายต้อย เออ ยายต้อยทำตาเสกแดก นี่ตำเก่งกว่ากูตรงไหนวะ
ไม่ใช่ เห็นตำตั้งนานนึกว่าแหลกแล้ว
เฮ้ย มันของใหม่ของสดอย่างนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเขาบอกว่าตำเช้าแดกเย็นนู้น เออ เออหยาบๆหน่อยไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปทำพริกแกงอันนี้มันเป็นพริกผัด เพราะว่าเราต้องการให้มันได้กินเนื้อของไอตัวพริกผัดส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย มานี่มานี่เห็นแล้วรำคาญเนี่ยเครื่องปรุงอะไรก็ขวางเยอะแยะไปหมดสปอนเซอร์อะนะ
อย่าให้เห็นว่าใส่น้ำปลานะ
ไปไปรับเงินมาแล้วไม่แบ่งนะเดี๋ยวเหอะ <laughs> เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ยึดรายการกูละยึดช่องกูเรียบร้อย
เออ ช่วงนี้ก็ต้องหารายได้เข้าเยอะๆแหละ
ทำไมอ่ะโควิดมาหรือไงรอบใหม่
เพราะว่า <laughs> แหม เพราะว่าเราก็ต้องปรุงก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันแหละ
<laughs> ทำไว้เลี้ยงลูกใช่ไหม
อืม
หาเงินไว้เลี้ยงลูก
โอ้โห ลูก เธอเราทะเลาะกันอะ ลูกเขามองกัน
เราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่เคยทะเลาะกัน
เราไม่ใช่เราคุยเสียงดังอะแล้ว ใช่ไหมลูก อ่ารอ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 เรายังไม่ไปลูก
ทำกะปิเข้าไปเลย
เยอะไหม เธอโขลกกุ้งให้มันเข้ากันแล้วเหรอ
เขาเนียนแล้วก็เดี๋ยวก็โขกอีกไงโขกกะปิเอ๊ะทำไมไม่ทำเองวะ
ก็
เออแล้วจะเถียงทำไม
มันเป็นเมนูของเธอ
เอาก็มีก็ใส่มาสิก็ทำ
ใส่เยอะไหม
เอาเอาแค่นั้นก่อนพอก่อน อืมกะปิอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
เอาก็วันนั้นไปเอามาเอาก็ไปเอามาจากเออ
อ๋อเราไปซื้อมาจากร้านเรา
พันท้ายนรสิงห์
ลืม
หมู่บ้านชาวประมงเขาประมงพื้นบ้าน
ใช่ใช่ โอท็อปโอท็อป
เออมันเป็นเคยแท้
ค่ะ
เคยมันคือกุ้งอะกุ้งตัวเล็กๆกันเนี่ย
เสียงไปไหนทำไมเสียงอย่างนี้ อะไรติด
ครู ครูเนี่ยไม่เคยได้ยินเสือชีต้าเหรอที่มันขู่ ขู่เมีย ขู่คนอื่นไม่ได้กูรังแกได้แต่ผู้หญิงกับเด็กอะไร เหี้ยเอ้ย
เอากะปิใส่อีกไหม
เดี๋ยวก่อนยังไม่แหลกเลยใจเย็นๆลูกพี่ โอ้ย แต่รับรองว่ามันได้น้ำมันออกแล้วก็รสชาติมันจะดีกว่าการที่เราไปปั่น เนี่ยมันก็จะหยาบเลยว่าอยากได้หยาบนิดนึง
ใช่เขา
เพราะปกติเราก็หยาบคายอยู่แล้ว
เมนูนี้เป็นอะไรที่เขาทำอร่อยมาก
อันนี้อาจจะไม่อร่อยแล้วก็เพราะไม่ได้ทำนานอ่ะคือคุณว่าทำอาหารเนี่ยจริงๆมันต้องใช้ความชำนาญนะในการทำอ่ะ
ผ่านมือ
คือเออมันต้องทำบ่อยๆเพราะบางทีเนี่ยเนี่ยถ้าเรานานเนี่ยแล้วเรามาทำใหม่เนี่ยมันก็ขาดขาดเกินเกินมากก็ช่างมันทำแดกเองอย่าไปคิดมากผัวเมียทำให้กันกินที่บ้านพ่อแม่ลูกต่างคนต่างทำอร่อยมั่งไม่อร่อยมั่งผมว่ามันเป็นเรื่องของ
ใช่ มัน
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ไม่รู้อะ มันเป็นรสชาติที่เรากินกันเองที่บ้าน
เออเราไม่ได้ทำขายถ้าทำขายจริงๆอ่ะมันต้องมี เอส โอ พี เขาเรียกว่า เอส โอ พี แล้วก็ Recipe ไว้คุมควบคุม
ค่ะ
เนี่ยอันนี้อย่างเนี้ยกุ้งแห้งต้องใส่เท่าไหร่อ่าสตอใส่กี่กรัมกุ้งใส่กี่ตัวมันต้องมานั่งดูอีกนั้นหนักกุ้งอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
กี่ เท่าไหร่น้ำหนักกี่กรัม
เพื่อให้รสชาติมันนิ่ง
มันนิ่งทำทุกจานอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้เราทำกินเองเราก็ปรุงไปชิมไป
กินเอง กินไปเพราะว่าเราทำเท่าไหร่ก็ได้ไงทำอาหารนะทำที่บ้านกับทำที่ร้านไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เวลาเราปรุงอะไรลงไปเนี่ยถ้าหวานเนี่ยยังแก้ง่ายนะ
อืม
หวานเราก็ตัดเค็มลงไปแต่ถ้าเค็มเนี่ยแม่งไม่รู้จะแก้ไงพอหวานใส่หยอดลงไปคราวนี้รสชาติมันดันพุ่งมาหมดเลยคราวนี้เลิกแดกเททิ้งแม่งเลยผมไม่ได้เชี่ยวชาญทำอาหารหรอกผมมาชอบแดกชอบกินแต่ว่าเชี่ยวชาญการใช้ลิ้น ในการกิน
ชิมรสชาติไม่ใช่เหรอลิ้นอะ
อ่า ก็ใช่ไงอ้าวพูดผิดตรงไหนวะ
เมื่อกี้บอกว่าใช้ลิ้นในการกิน
ใช้ลิ้นใน
ส สมองเธอสั่งงานไปอีกอย่างหนึ่งแล้วเธอก็เลยพูดไปอีกอย่าง
อาหารเข้าปากมันไม่ผ่านลิ้นตรงไหน
โอ้ย
เอออ่ะเสียงไม่ออก
กุ้งจานนี้อยู่ละ
อือหือหอมว่ะ หอมหอมกลัวไม่เผ็ดอ่ะใส่พริกน้อยหรือเปล่า
เผ็ดอยู่นะเดี๋ยวนี้เธอก็ไม่กินเผ็ดนะ
เหรอ
เดี๋ยวก็ร้องอีก โอ้โห
อืมโอ้โหเผ็ดด้วย
<laughs> ก็พริกกะเหรี่ยงอะ
ไงอืม
บ้าบอ
ชอบอะไรรู้ไหมเวลาผัดสตอผัดพริกเหลืองเนี่ย มันมีเทคนิคเคล็ดลับอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเราดับไฟทุกอย่างผัดเสร็จแล้วเนี่ย มะนาวบีบโรยลงไป โอ้โหนั่นคือเคล็ดลับอีกเคล็ดหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดู
อย่างนี้ก็ต้องรอให้ทุกคนดับไฟให้หมดใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
อ้าวบีบมะนาว
ดับไฟบนกระทะ
ปิดแก๊ส
ต้อง
หยอกหยอก
กูต้องทำอีกกี่เทปวะรายการเนี้ยต้องมีกูด้วยไหม
ทำไมหรอ
อืมมันอร่อยตรงเนี้ย ตักใส่เลย
ไปเลยนะ
ใส่แม่งไหมหมดแล้วแหละผัดเข้าไป เออ ผัดให้มันสุกแค่นั้นแหละ จริงเรามีฮูดอีกตัวนะเดี๋ยวกล้องกล้องมันจะถูกบังเพราะจริงฮูดตรงนี้เราก็ใช้ได้เราทำสำรองไว้ <coughs> อันนี้เป็นเครื่องครัวที่เราทำไว้ครัวนี้เราทำไว้ตั้งแต่ <coughs> หกปีเจ็ดปีแล้ว อย่าเลยเดี๋ยวมันบังกล้องนะ
ฮูดจะเกิดเลยไม่ได้เกิดเลย
เออฮูดแม่งไม่สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าเลยฮูดเออเครื่องครัวเข้าได้นะเครื่องครัว อันนี้รายการของคุณต้อยนี่เขาเกี่ยวกับเรื่องการทำเมนูอาหารโดยตรง <coughs> เพราะฉะนั้น
โอ้ยลูกจามไหมลูก
<coughs> สปอนเซอร์ทั้งหลายแหล่ น้ำปลาซีอิ๊วน้ำตาลผงชูรสซึ่งใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะต้องบอกก่อนนะเพราะปกติผมไม่ใช้ผงชูรส คือจะมีก็ได้ก็วางไว้เฉยผมอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรนี่พูดกับสปอนเซอร์ตรงๆแต่น้ำปลาน้ำตาลอะไรเราใช้กันประจำอยู่แล้ว อ่ะ จริงทำไมเธอไม่ใส่น้ำตาลปี๊บก่อน
ใส่ ใส่น้ำไหม
ใส่นิดนึง น้ำล้างครกอ่ะนั่นน่ะดีที่สุดเลย
ใช่
เสียดายของอุตส่าห์ตำตั้งนาน อ่ะน้ำตาลปี๊บอาหารเนี่ยถ้าทำกินเองอ่ะถ้าเราไม่มีสูตรตายตัวหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันต้องเป๊ะนะค่อยๆใส่ อย่ามือหนักนะถ้ามือหนักเนี่ยมันแก้กลับมาลำบาก
ใช่
เพราะอย่างเมื่อกี้ถ้าเราไปใส่กะปิแม่งหมดเมื่อกี้เลยเนี่ยรับรองเค็มแก้ยากอย่างเงี้ยผัดเสร็จค่อยๆชิมชิมแล้วเติมชิมแล้วเติมอันนี้คือการเริ่มต้นของการทำอาหารที่ดี ครัวคุณต้อยนี่ on air ทุกวันไหนเนี่ย
ทุกวันพุธค่ะ
เวลากี่โมง
เวลาสิบเอ็ดโมงค่ะ
วันพุธ
ก็จะเป็นเมนูที่แบบบางทีเราก็ไถ feed feed โซเชียลไปแล้วเขาทำอะไรเงี้ยเราก็เออน่ากินก็อยากแบบเอามาลองลองทำกินดูบ้าง
อ่าอย่างเช่นอะไรที่มันเป็นในกระแส
ก็อาจจะแบบผิดถูก บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็มาให้เธอชิม
อุ้ย สมัยก่อนเราทำนี่ไงเราทำร้านข้าวแกงไงตอนหลังเราก็ไม่ได้ทำเองนะเราตอนนี้เราก็เลิกทำไปแล้วเราก็มาทำตามใจปรารถนาเนี่ยก็เมนูอาหารไทยนี่เราเยอะนะมีเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออน้ำปลาใส่มาหน่อย น้ำปลาใส่ขอบกระทะสิขอบกระทะขอบกระทะ
เอ้ยใส่น้ำปลา
มันจะได้ค่อยๆดูดเข้าไปข้างๆเอาสตอลงมาเลย ผัดไปเลยกว่าจะสุก
เราเราใส่กะปิไปแล้วไง
อ่า นี่เห็นไหมหน้าตาเริ่มมาแล้วเว้ย
หอมนะ
อืมเห็นไหม
เขาเป็นคนที่ทำเมนูนี้อร่อย
พริกแกงกระโดดไปนู่นนะพริกผัดพริกผัด นะเอาชิม อ่าค่อยๆชิมนะปรุงเพิ่มเป็นไง
อืมไม่เค็ม
ไม่เค็มเอาก็ใส่
กำลังพอดีสำหรับเรา
ไหนมาชิมมั่ง
เอาช้อนฉันได้ไหม
ได้เขารังเกียจเธอไหมล่ะมีแต่เธอรังเกียจฉัน เวลากูไม่แปรงฟันก็ไม่เห็นจูบปากเลย
กลัวแมงออกมา
<laughs> ขอน้ำตาลปี๊บนิดนึงแล้วก็ถ้าอยากได้กะปิกับน้ำปลานิดหนึ่งเอาน้ำปลาก็ได้น้ำปลามันได้ความหอม เอานี่ต้องขอบขอบ เออโรยขอบโรยขอบรอบเดียวรอบเดียวพออ่ะ ให้มันสะดุ้งความร้อนสักนิดนึงกลิ่นมันก็จะซึมเข้ามาอีก
อ๋อ เอ๊ะอันนี้สตอผัดกุ้งแล้วใส่ใบมะกรูดหรือไม่ต้อง
อะไร ไม่ใส่อ่ะเขาไม่ใส่กันแต่จะใส่ก็แล้วแต่อยากก็ใส่ก็ใส่แต่เขาไม่ใส่กัน
เหรอ ไม่ใส่
จริงๆสตอมันไม่ต้องสุกมากอ่ะ
ใช่
เอาเสร็จแล้ว
บีบมะนาว
เป็นอันจบพิธี โอ้โหน่ากินว่ะเอาข้าวสวยมาเร็วข้าวสวยมานี่กินข้าวนี่ต้องกินใส่ถ้วยเว้ย ฉันเป็นเด็กบนต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดตอนปิดเทอม
เอา ฉันมันเด็กบ้านนอกเธอมันเด็กต่างจังหวัด
ใช่ ไม่เหมือนกันเอาตักให้ฉันก่อนดิ
อีกแล้ว
กินก่อน
ชอบมาอย่างนี้ทุกทีเลืย
อ มเห็นเป็นไรเลย
กินสตอไหม
กินกุ้งให้ตัวเดียวเหรอเอาตัวใหญ่ๆนั่นสิ เอาพริกเนื้อพริกเยอะๆหน่อยสตออีก
ตักเองไป
เออ มันตักทำไมแย่ง เนี่ยอื้อหือเห็นไหม ดูดิ อือหือเนี่ยดูสิอุ้ยเนื้อพริกเนี่ย
สีสวยอะ
อือหือดู อุ้ยอย่างเงี้ยมึงเอ้ยพรุ่งนี้แหละทั้งฉี่ทั้งตดเลย
โอ้โหกลิ่นมัน
อือ หือดูสินี่เอาแค่นี้ก่อนดูดูควันดูควัน โอ้ยทางตรงไม่ต้องอ้อมฮะอืม อือหือ อืมต้อย
หืม
เธอวางช้อนไม่ลงอ่ะ จริงอร่อย อืมอืม อืมหางกุ้ง อืม อร่อยอร่อยมาก อืมอร่อยว่ะอืมอร่อยเลยขนาดนี้วะเนี่ยอืมต้อย ต้องคำไหม อืม
โอ้โหแล้วไม่ตักกุ้งให้เลยตักน้ำพริกแกง
กินเนื้อพริกก่อน เอาลุย อืม
ไม่ได้กินนานอะ
จริงนะมีอีกเรื่องที่อยากจะบอกตอนเด็กๆชอบอะไรรู้ไหม เวลาแม่เขาผัด ทุกอย่างเสร็จอ่ะ ฉันจะคดข้าวไปแล้วรอ รอก้นกระทะอืมมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ย
อ๋อเมื่อกี้เออลืมเอาข้าวไปคลุก
ก้นกระทะนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะ เป็นไงฮะ
อืม
เห็นไหม อุ้ย
อร่อยอ่ะ
ติดเครื่องเลยอะเครื่องติดเลย ไม่ต้องใช้ไดเจียวเลยเครื่องติดง่ายเลย
เครื่อง
มันลงตัว เทคนิคเคล็ดลับอะไร เราก็เปิดเผยให้หมดเมนูนี้ลองทำกินเองที่บ้านและถ้าอยากให้คุณต้อยก็ทำเมนูอะไรก็บอกมา
อืม
มีอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นเมนูที่เราทำได้เราก็จะทำ
ค่ะ
แล้วถ้ามีเคล็ดลับอะไรเราก็จะมาบอกกันเผื่อบางคนเนี่ยเอาไปทำอาชีพได้ ง่ายๆเลยกุ้งที่เราใช้เนี่ยก็ไซส์ประมาณยี่สิบตัวโลนะมันก็เลยไซส์ใหญ่นะนี่เราปอกเปลือกเอาหัวออกนะมันก็ ดูดิ
อืม
อร่อยน่ากิน
อร่อยอ่ะ อืม
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ระหว่างให้เลือกกินกุ้งกับเลือกกินนี่นะพริกผัดนะนี่
ใช่ เรากินพริกกับสตอ
อืม คราวหน้าเราเอาเมนูพริกเซี่ยงไฮ้มาทำบ้างดีกว่า ว่าพริกเซี่ยงไฮ้เราอะ เราก็มีเคล็ดลับก็คือการเอา กุ้งแห้ง ไปป่นรวมกันด้วยเหมือนกัน
อืม
อ่านั่นก็จะเป็นสไตล์กึ่งจีนนิดๆอืมอร่อยไม่อยากกลืนเลย อร่อย อืมอ้าวผมไม่อร่อย
อร่อย
ก็ลองไม่อร่อยดูดิ อืม รู้ขี้มูกเลย
ไปแล้วค่ะต้อยกินต่อ
เออ ฮะ มีทำอีกเมนูไม่ใช่เหรอเทปหน้าจะเอาหมดเลยเหรอ อ้าวตักไม่เลิกเลยเว้ย ไม่ต้องแดกละทีมงานกูแดกหมดแล้ว
อืม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรอะไร ตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมีจะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็นจะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก